ส่งงานประตูสไลด์ไฟฟ้าชุด สองหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งคันนะครับ สั่งเปิดสั่งปิดที่รีโมทนะครับ ชุดนี้จะมีเซ็นเซอร์ยางกันหนีบให้นะครับ เดี๋ยวจะลองเซ็นเซอร์ยางกันหนีบให้ดูนะครับ เวลาประตูเลื่อนมานะครับต้องโดนตัวเรานิดนึงนะครับ ประตูจะถอยกลับนะครับ ชุดนี้ยังสามารถสั่งงานที่มือเปิดได้ด้วยนะครับ สั่งปิดได้สั่งเปิดได้นะครับ สั่งหยุดก็ได้นะครับ มีสวิตช์ที่หน้าปัดให้นะครับ สั่งหยุดจากรีโมทก็ได้นะครับ ปิดเข้ามานิดนึงแล้วสั่งหยุดนะครับ หรือจะสั่งเปิดนะครับ สั่งหยุดครับ ได้หมดครับ ชุดนี้เพิ่มกุญแจแบบพับได้นะครับกุญแจรุ่นใหม่ของเรานะครับ มีการขโมยให้ด้วยนะครับ และมีฟังก์ชันพิเศษถ้าประตูเปิดอยู่นะครับ กดรีโมทล็อกหนึ่งครั้งนะครับ ประตูจะเลื่อนปิดให้อัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ดูดท้ายตรงรุ่นนะครับมีกลอนใหม่ๆนะครับ ปิดลงไปเบาๆครับ เปิดครับ ปิดลงไปเบาๆครับอ่าเดี๋ยวเปิดดูกลอนหน่อยครับผม กลอนจะเป็นกลอนใหม่เบิกญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่นะครับกลอนใหม่ๆตรงรุ่นนะครับ ปิดแบบไม่ตัดไม่เจาะนะครับ อ่าปิดลงไปเบาๆเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ